สวัสดีครับแฟนเพจส้มตำปหนึ่งแล้วก็ท่านที่ติดตามช่องปหนึ่ง แชนแนล นะครับ วันนี้ครับผมสิพามาเมืองนะครับ พามาเมืองทีมงาน ล้างหอยแครงขัดหอยแครงนะครับ กว่าจะ ได้นำเมนูนี้ออกสู่หน้าร้านออกสู่ลูกค้าก็ ยากลำบากพอสมควรนะครับ ขั้นตอนนี้หลายเติบ เอามาแล้วล้างขี้ตมออกซะก่อนจากสองสามน้ำ หลังจากนั้นก็จังซี่ล่ะครับ บ่มีเครื่องบ่มีหยังดอกครับใส่คนนี่แหละครับใส่ทีมงานพนักงานนี่แหละครับขัด ขาลังมือมือมาคันลูกค้าหลายผมก็ได้มานั่งขัด มื้อนี้ขอเป็น มื้อถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับก็ได้ใส่ทีมงานมาขัด วิธีการ นะครับ ปวดแขนพอสมควรนะครับปวดกล้ามแขนกกแขนพอสมควรนะครับ ขัดจนว่าให้มันหลอด ให้มันออกนะครับ
อืม
อ่า
ล้างก่อนล้างก่อน
เริ่มขาวแล้วครับ
อืม
เริ่มขาวนะครับ อ่าอันนี้คลิปที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองจะเป็นการแกะเด้อพี่น้องคลิปที่สองนะครับอันนี้คลิปแรก คลิปเริ่มต้นนะครับ คลิปการคัดหอยนะครับ ผู้ใดเก่งมากคัดทำกันคัดซอยกัน ไอ้ไอ้มือล่ะ ล้างเอาขึ้นก่อน ล้างมือเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวล้างมือกัน อ่ะวางเลย ครับ โอ้ ครับ นี่ขาวนะครับ จากขี้ตมดำๆนะครับอืม จากขี้โคลนนะฮะขี้ตมอีสานบ้านขี้อีสานเอิ้นขี้ตมนะภาษากลางเอิ้นขี้โคลนนะฮะ บ่ได้ถ่ายตอนเอามาใหม่ๆนะโอ้ยนี่ครับดำนะ หอยแครงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขายระดับนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเนาะ เออนอกจากนั้นมันบ่ค่อยออกตรงนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับนะฮะ ไม่หลุดนะฮะบ่หลุดแน่นอนนะครับขี้โคลนนะครับคือ ขี้ตมนะครับบ่หลุดครับผม เพราะว่าคือจังว่ามันเข้าไปฝังในในเปลือกหอยแครงแล้วนะครับ แสดงว่าตัวนี้โดนเติมแล้วครับอายุนี่หลายปีนะครับ อ่า หอยแครงนี่มีอายุจักปีบุนี่ก็บ่แน่ใจ นะครับอ้าวนะครับ นี่คือการวิธีการหัดขัดหอยแครงนะครับอันนี้คลิปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่สองนะครับ วิธีการแกะหอยแครงนะครับ